สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้าก็เก็บไข่กันคือเก่าจ้า นี่ก็ให้อาหารน้องเป็ดแล้วเนาะจ้า กินแล้วอิ่มแล้วก็เตรียมตัวอยากออกไปออกกำลังกายแล้วเนาะจ้า นี่จ้า วิมลฟาร์มเป็ดไข่แอนแฮ็คเกอร์ฟาร์มเป็ดไข่จังหวัดบึงกาฬจ้า นี่จ้าสนใครสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งกะทักกะโทรเข้ามาได้คือเก่าเนาะจ้า ศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าแปดห้าหนึ่งแปดสามนะคะ ศูนย์เก้าแปดสองหกหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามจ้า นี่จ้า อันนี้นี่คือกินอิ่มแล้วเนาะจ้านี่อาหารก็ยังในกะละมังนี่ คือย่างตามก้นอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยคนไปไสก็คือไปหั้นล่ะค่ะ เพราะว่าอั่นเพิ่นอยากออกเนาะค่ะเพิ่นเคยได้ออก เคยได้ไปออกกำลังกายกินอิ่มแล้วก็สิไปออกกำลังกายกันตรงพู้นเนาะค่ะพู้น พู้นตรงพู้น ลานพักผ่อนเพิ่น นี่จ้าไข่เป็ดก็ได้ก็รู้สึกว่าหนาตาขึ้นทุกมื้อเนาะจ้า หนาขึ้นซุมื้อจ้า นี่จ้า ไผที่เม้นมาอั่นทักมาว่าสิอยากมาเก็บไข่เป็ดเด้ก็มาเนาะจ้ามาเลยจ้าบ่ได้หวงค่ะ นี่จ้ามาเก็บซอยกันจ้า จ้า หนาตาขึ้นเนาะจ้า อันนี้คืออั่น คอกไข่คอกแรกเพิ่นเนาะจ้าคอกสองเพิ่นสิอยู่ตรงพู้นเนาะค่ะพู้น คอกสองเพิ่นอันนั้นก็หนาคือกันเนาะจ้า น้องเป็ดอารมณ์ดีเนาะจ้าอากาศมันบ่ร้อนอบอ้าว น้องเป็ดก็อารมณ์ดี ตื่นขึ้นมาเราก็มาหยอดกรดก่อนเนาะจ้างานของเราก็ได้ตื่นมืนตาขึ้นมาปุ๊บก็มีเวียกเฮ็ดโลดเดะพี่น้อง ทำงานเลยล่ะ นี่จ้าคอกไข่คอกที่สองเพิ่นก็ได้ นี่จ้าประมาณนี้ นี่จ้า พู้นน่ะจ้าไปคอนกันอยู่พู้นอยู่ตรงพู้นตรงประตูทางออก อยากออกแล้วว่าซั่นเถาะ ตำบลนั่นฟาร์มเป็ดอยู่อั่นบ้านโคกกะแซเนาะจ้า ไผเห็นคลิปเห็น YouTube ใน YouTube ก็ มาแวะเวียนเข้ามาเบิ่งชมได้เนาะจ้า ไผสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งก็ทักก็โทรเข้ามาได้เด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ากับเพจน้อยๆของเราแหน่เด้อจ้า ไข่เป็ดเฮาสดทุกมื้อเนาะจ้าบ่มันบ่พอส่งจักมื้อเนาะจ้ามันก็เลยแบบได้เอาออกทุกมื้อ ก็เลยกลายเป็นได้ไข่ใหม่กันทุกมื้อเนาะจ้ามื้อต่อมื้อเลย นี่เห็นบ่จ้าย่างนำก้นแล้วค่ะ คือเพิ่นอยากออกแล้วหันย่างนำก้นแล้วพู้น ไปแล้ว พู้นลังออกแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวบัดนี้เราก็สิได้เก็บไข่ซอยกันเนาะจ้า สวัสดีจ้า